ก่อนจะไปเรื่องของวิกฤตน้ำจืดในประเทศอิหร่านนะครับผมจะพาท่านมาดูรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกข้าวในเดือนกรกฎาคมเอ๊ะมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับมาดูกันก่อนนะครับ ก็มีเว็บไซต์จากประชาชาติธุรกิจสดๆร้อนๆเองครับหนึ่งสิงหาคมหรือต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าส่งออกข้าวไทยในเดือนกรกฎาคมหกแปดเนี่ยไม่หวั่นว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะเพราะว่าอาจจะได้ถึงหกแสนตันเลยทีเดียวนะครับนะเขาว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็ไปดูกันซะหน่อยนะครับอาจจะมาทำให้ชาวนาของเราหิวใจขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าสมาคมนะฮะมีการคาดการณ์ว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านไปแล้วเนี่ยกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยจะส่งออกได้มากกว่า หกแสน ตันอันเนื่องมาจากที่ว่าประเทศนะผู้นำเข้าข้าวขาวนะครับนะที่สำคัญนะครับยังคงนำเข้าอย่างต่อเนื่องแม้ว่านะปริมาณนั้นอาจจะไม่มากนักก็ตามแต่ก็มีความต่อเนื่องว่ากันอย่างนั้นโดยทางด้านของท่านเดิมนะฮะร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์ท่านเป็นนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับได้เปิดเผยบอกว่าสมาคมส่งออกข้าวไทยนั้นคาดว่าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับจะมีการส่งออกได้มากกว่า หกแสน ตันอันนี้เป็นการคาดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขจริงเดี๋ยวจะตามมาว่ากันอย่างนั้นซึ่งมันก็เป็นนะฮะเขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยต่อเดือนที่ส่งออกได้ในปีนี้คือยังไม่ลดหรอกว่ากันอย่างนั้นนะเนื่องมาจากประเทศผู้นำเข้าข้าวขาวข้าวขาวนะเออข้าวแข็งว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับเอ่อที่สำคัญนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในตะวันออกกลางเช่นอิรักอิรักนี่ซื้อข้าวเรามากที่สุดในในตะวันออกกลางนะและยังมีแอฟริกาและก็เอเชียไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นจะยังคงนำเข้าข้าวเนี่ยอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าปริมาณอาจจะไม่หวือหวาหรือมากนักแต่ยังคงต่อเนื่องอันเนื่องมาจากที่ว่าราคาข้าวขาวของไทยนะครับที่มีแนวโน้มจะอ่อนตัวลงนะครับจากอุปทานนะฮะ ข้าวนะในตลาดนะครับที่มีมากอุปทานก็คือ supply หรือการผลิตข้าวเนี่ยมันมากนะฮะในขณะที่นะครับทางด้านของตลาดหลักของข้าวนึ่งนะฮะ ข้าวนึ่งไม่ใช่ข้าวเหนียวนะครับข้าวนึ่งเคยเล่าให้ฟังทิ้งแล้วนะตลาดข้าวนึ่งไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาใต้นะครับก็ยังคงมีการนำเข้าข้าวนึ่งของไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะฮะเช่นเดียวกันกับนะฮะการนำเข้าข้าวหอมมะลิที่ยังคงมีการส่งออกไปที่ตลาดสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องแต่ปริมาณอาจจะเริ่มลดลงว่ากันอย่างนั้นตอนนั้นเนี่ยวันที่สามสิบกรกฎาคมราคาข้าวขาวของเราอยู่ที่สาม ร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อตันข้าวสารนะเออในขณะที่นะครับราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวียดนามคู่แข่งของอินเดียแล้วก็ของปากีสถานก็ลดลงก็คือราคาเขาก็ถูกลงไปเหมือนกับเราละกันอย่างนั้นของเรา สามร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อตันไปดูนะครับนะฮะอินเดียนะฮะเอาเวียดนามก่อนเวียดนามอินเดียและก็ปากีสถานเวียดนามลดลงไปอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่ถึงสามร้อยแปดสิบแปดเหรียญสหรัฐต่อตันเอ่ออินเดียอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อยแปดสิบเอ็ดก็ใกล้ๆกันนะฮะส่วนปากีสถานนะฮะก็ไปสามร้อยเจ็ดสิบหกถึงสามร้อยแปดสิบนะฮะเหรียญสหรัฐต่อตันตามลำดับว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะ ซึ่งก็นะฮะส่วนมากแล้วราคานะฮะก็ใกล้เคียงกันว่ากันอย่างนั้นสำหรับข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปดูที่ข้าวนึ่งกันบ้างข้าวนึ่งไทยข้าวนึ่งไทยอยู่ที่สี่ร้อยสองเหรียญสหรัฐต่อตันนะฮะในขณะที่ข้าวนึ่งอินเดียและปากีสถานเนี่ยนะฮะอินเดียอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อยแปดสิบเอ็ดและก็ปากีสถานสามร้อยแปดสิบหกถึงสามร้อยเก้าสิบเหรียญสหรัฐต่อตันอินเดียเนี่ยถูกกว่าเรานะฮะเยอะเลยเอ้ไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าถูกกว่ามากที่สุดนะถ้าเทียบแล้วปากีก็ขึ้นมาแต่เวียดนามเขาไม่ได้ทำข้าวนึ่งว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะ ในเรื่องของการส่งออกข้าวในเดือนมิถุนายนถอยไปอีกเดือนหนึ่งเนี่ยแหละครับนะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นมีปริมาณถึง หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบหก ตันกลมๆก็คือ หกแสนเจ็ดหมื่น ตันเกือบๆจะ หกแสนแปดหมื่น ตันเนี่ยนะครับนะฮะมิถุนาสนุกก็คือเราขายข้าวปริมาณเพิ่มขึ้นไป สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปริมาณนะแต่มูลค่าลดลง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เมื่อเทียบกันกับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาเทียบกันเดือนต่อเดือนนะฮะเดือนพฤษภามีปริมาณส่งออกไปหกนะฮะแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยกว่าตันเอาว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะแต่มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทอันเนื่องมาจากที่ว่าในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการส่งออกข้าวขาวนั้นมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะฮะจากเดือนนะฮะพฤษภาคมอย่างมีนัยยะสำคัญอันเนื่องมาจากที่ว่ามีการเร่งการส่งออกข้าวขาวในปริมาณมากไปยังประเทศอิรักนะครับซึ่งมันก็เลยมีผลต่อตลาดสำคัญนะครับนะฮะในตะวันออกกลางแล้วก็ประเทศสำคัญในเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นเป็นมาเลเซียนะฮะจึงส่งผลให้นะฮะการส่งออกข้าวขาวนั้นมีปริมาณไป สี่แสนกับ สองพัน กว่าตันเพิ่มขึ้นถึง ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในเดือนมิถุนายนเมื่อเทียบกันกับเดือนพฤษภาคมโดยนะครับนะฮะส่งไปยังตลาดหลักไม่ว่าจะเป็นอิรักไปยังจีนไปยังแคเมรูนไปยังญี่ปุ่นไปยังมาเลเซียอันนี้ก็พูดถึงข้าวขาวอย่างเดียวเลยนะว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะในโมซัมบิกนะครับในขณะที่การส่งออกนะครับนะฮะข้าวนึ่งนะฮะมีปริมาณอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน ตัน ลดลงไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกันกับเดือนก่อนหน้าก็คืออันนั้นเขาพูดถึงเดือนมิถุนาเทียบกับเดือนพฤษภาโดยส่งไปยังตลาดหลักนะครับนะฮะในทางด้านของแถบแอฟริกาเช่นแอฟริกาใต้เช่นโมซัมบิกเช่นแคเมรูนนี่คือข้าวนึ่งนะครับส่วนการส่งออกข้าวหอมมะลินะฮะต้นข้าวนะครับซึ่งมีปริมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน ตันเนี่ยนะครับนะฮะข้าวหอมมะลิก็ลดลงนะข้าวนึ่งก็ลดลงข้าวหอมมะลิลดลงไปถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกันกับเดือนพฤษภานี่คือจากมิถุนาโดยนะยังคงส่งไปยังตลาดสำคัญต่อเนื่องคือสหรัฐอเมริกาแคนาดานะครับสิงคโปร์ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ โดยรวมแล้วก็คือข้าวในเดือนกรกฎาคมนะฮะก็เริ่มที่จะส่งเหมือนกับฟื้นฟืดขึ้นมานะฮะ แล้วก็มิถุนาสูงกว่าพฤษภานะฮะแต่ว่าพอกรกฎานิ่งๆสิงหานี่แหละครับผมกราบเรียนมีโอกาสที่มันจะค่อยๆดาวลงมา เราพยายามที่จะลดพื้นที่การปลูกข้าวลงมาสักหน่อยเอาน้อยๆหน่อยเอาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ ไปทำพืชอย่างอื่นไปลองทำพืชแม่ลูกดกลองไปปลูกมะละกอลองไปปลูกกล้วยปลูกไผ่ปลูกมะพร้าวนะฮะไปปลูกมะเขือปลูกพริกบ้างก็ได้ เพื่อที่จะทำให้ เราจะได้มีรายได้แบบรายวันรายเดือนและก็รายปี นะไม่ต้องหวังพึ่งข้าวอย่างเดียวนะเพราะว่าผมกราบเรียนว่าตอนนี้มันเหมือน วิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มนิ่ง ต่อไปมันอาจจะลงนะเออผมกราบเรียนนะฮะเพราะว่าเขาก็เตือนเตือนกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วปีนี้เราตั้งเป้าข้าวสารที่จะขายไป เจ็ดจุดห้า ล้านตัน ปีที่แล้วก็ตั้ง เจ็ดจุดห้า ล้านตันแต่ปีที่แล้วมันขายได้เยอะนะฮะขายได้กว่าเก้าล้านตันเนี่ยเออ แต่ว่าปีนี้เนี่ย เจ็ดจุดห้า ล้านตันมันจะถึงหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันเหมือนกันนะพี่น้องนะเออผมกราบเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำอย่างไรดีอย่างหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าจะบอกว่าอ้าวท่านบอกไม่ ไม่ไม่เฉือนที่ไปปลูกอย่างอื่นแล้วเอายังคงข้าวถ้ายังคงข้าวท่านจะต้องลดต้นทุน ไอการที่บอกว่าปลูกข้าวไร่หนึ่งจะต้องมาเอาปุ๋ยเคมีสต็อกไว้ กระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลเนี่ย เพลาหน่อยพี่กระสอบหนึ่งเนี่ยมันพันพันสองเป็นอย่างต่ำเลยนะพันสามพันสี่เลยนี่นะฮะ ลองเอาซักเหลือสักยี่สิบโลไหม ต่อไร่หนึ่ง แล้วที่เหลือล่ะครับที่เหลือก็มาเอาปุ๋ยค้างคาวมาเอาสารปรับปรุงดินมาเอาปุ๋ยเขียวปุ๋ยม่วงน้ำส้มควันไม้ มันยังถูกกว่าไอ้ไอ้ไอ้ ที่จะซื้อทั้งกระสอบของปุ๋ยเคมี เงินเหลือก็เก็บใส่กระเป๋าไว้สิครับเงินมันไม่เน่าหรอฮะผมกราบเรียนแต่ดินมันจะดีขึ้นนะพอดินดีขึ้นแล้วมันดีทุกอย่างที่สำคัญคือท่านวัดดินก่อนแล้วใช้สารปรับปรุงดินที่สำคัญก็คือท่านใช้ ปุ๋ยเขียวในนาข้าวนับตั้งแต่เริ่มต้นปลูกไปจนถึงช่วงปลายฤดูการปลูกปุ๋ยม่วงก็ฉีดเป็นประจำแล้วก็ใช้น้ำส้มควันไม้ก็ลดการใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงขวดหนึ่งสามร้อยห้าร้อยนี้สามร้อยมาอยู่แล้วครับนะฮะมีขวดแล้วเกือบเป็นพันนะผมกราบเรียนนะฮะต้นทุนชาวนาเพื่อนพื้นตรงนั้นเลย มันลดตรงนี้ดีกว่าไหมนะครับแล้วลดแล้วมันก็ทำให้ดินดีด้วยนะนอกจากจะประหยัดเงินแล้วเนี่ยถ้าลองไปพิจารณาดูนะพี่น้องชาวนาผมกราบเรียนเรามีสิ่งเหล่านี้ที่จะบอกกับท่านได้แล้วผมเนี่ย ผมไม่ค่อยพลาดหรอกครับเวลาผมเตือนท่านไว้ล่วงหน้าเนี่ย มันก็มักจะเป็นอย่างนั้นด้วยเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบ ผมอยากให้ไอ้ทางบวกนี่มันมันไปข้างหน้าแต่บางอย่างเนี่ยเวลาผมพูดทางลบแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วผมก็รู้สึกว่า เอออุตส่าห์เตือนพี่น้องเกษตรกรกันไว้แล้วเนี่ยทำไมไม่ใช้กันแต่อย่างหนึ่งก็คือกราบเรียนการใช้ผลิตภัณฑ์ของ ที พี ไอ ในสาขาพืชจำไว้ให้ดีนะรวมทั้งสาขาสัตว์และสาขาประมงท่านต้องใช้ให้ครบและต้องใช้ให้ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบฮะหรือท่านมาขึ้นกลางทางก็ได้เลี้ยงไก่ไปแล้วในระยะหนึ่งเลี้ยงหมูไปแล้วหรือลง ปลาไปแล้วเดือนหนึ่งเพิ่งมาเห็นผลิตภัณฑ์ของ ที พี ไอ ยังคงใช้ได้ฮะตลอดอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเอกของเราอย่างหนึ่งนั่นคือน้ำส้มผลไม้ท่านก็ใช้ตั้งแต่ต้นจนจบก็เลิกการใช้ ยาพิษฆ่าแมลงหรือยาฆ่าแมลงที่เป็นพิษสารปรับปรุงดินถ้าท่านใช้ปูนขาวท่านต้องใช้ตั้งแต่เตรียมดินเพราะปูนขาวกว่าจะออกฤทธิ์เนี่ยบางทีสามเดือนยังออกฤทธิ์ไม่หมดเลยแต่ถ้าใช้สารปรับปรุงดินของ ที พี ไอ พี เอส สิบเอ็ด plus อ่ะ พี เอส สิบสอง เนี่ยนะฮะ ท่านสามารถใช้ได้ตลอดอายุของการปลูกข้าวหรือปลูกพืชอย่างอื่นเลยเพราะว่าในขณะที่ดินยังมีความชื้นอยู่แล้วไปวัดแล้วปรากฏว่าดินมันเป็นกรดเนี่ยนะฮะถ้าท่านใช้ปูนขาวมันอาจจะช้าแต่ใช้ พี เอส สิบเอ็ด plus หรือ พี เอส สิบสอง ของ ที พี ไอ เนี่ยสามชั่วโมงรู้เรื่อง และภายในวันสองวันดินมันดีขึ้นแล้วไอ้ปุ๋ยที่มันตกค้างอยู่เนี่ยมันก็ทำให้ข้าวเนี่ยมันงามขึ้นไม่ใช่ว่าสารปรับปรุงดินมันทำให้ให้งามขึ้นนะแต่ทำให้ดินดีขึ้นแล้วปลดปล่อย ธาตุอาหารที่มันตกค้างอยู่ในดิน หรือธาตุที่มีอยู่ในสารปรับปรุงดินก็แน่นอนครับแคลเซียมหรือแมกนีเซียมถ้าเป็นโดโลไมต์ห้าร้อยเนี่ยนะก็มีแมกนีเซียมด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยนะครับ เออเป็นธาตุอาหารรองนะคุณเออใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันเขียวมันงามได้ด้วยเนี่ยนะครับนะฮะมันก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งอะแหละแต่เราไม่อยากที่จะดีแคลร์บอกว่าเอ้ยมันเป็นปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่อยากขายของด้วยกันที่ไปโม้ล่ำลี่ล่ำไรแต่อยากจะบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันช่วยเกษตรกรได้ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรไหนๆพูดถึงเรื่องของสารปรับปรุงดินทีพีไอผมไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ อ้อย อ้อยเวลานี้เนี่ยก็ในมิติเดียวกันถ้าท่านจะใส่ปูนขาวท่านก็บอกโอ้โหอีกไม่กี่เดือนฉันก็ตัดอ้อยแล้วเนี่ยจะใส่ปูนขาวไปปรับปรุงดินทำไมเพราะมันช้าเหลือเกินใส่เยอะด้วยไร่ถึงเป็นตันๆเนี่ยนะฮะไม่ไหวแล้วอ้อยมันสูงท่วมหัวแล้ว เอาสารปรับปรุงดินของ ที พี ไอ เอาไร่หนึ่งแค่ ห้าสิบกิโลต่อไร่เท่านั้นเองแล้วก็ active ภายในสามชั่วโมงเนี่ย active เลยนะและทำให้อ้อยของท่านเจริญเติบโตขึ้นไปได้ดี ลดการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยเอาละแน่นอนว่าปีนี้ท่านอาจจะถูกเอ่อเขาเรียกว่าผู้ที่เป็นเถ้าแก่อ้อยเนี่ยนะครับเอาปุ๋ยเคมีมาให้ท่านใช้ไร่ละกระสอบ แต่ว่าไม่ใช้มันก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าลดการใช้ลงมาแล้วก็ปีหน้าจะได้ save ประหยัดลงไปด้วยแต่สารปรับปรุงดินของ ที พี ไอ ที่ active เร็วๆมันก็ทำให้อ้อยท่านโตขึ้นแล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดไปจนถึงก่อนตัดอ้อยเลยนะตราบใดที่ดินยังมีความชื้นอยู่นะ ดินยังคงมีความชื้นอยู่ยังคงใช้สารปรับสภาพดินได้ในทุกมิติกับทุกพืชด้วยผมกราบเรียน เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ มันคือนะครับนะเขาเรียกว่าแต้มต่อของพี่น้องเกษตรกรเพราะถ้าเกิดว่าท่านไปใช้ปูนขาวผมไม่ได้ว่าปูนขาวเขาไม่ดีแต่มันช้ามันใช้เยอะมันฆ่าเชื้อโรคไม่ได้แต่ว่าสารปรับปรุงดินของ ที พี ไอ พี เอช สิบเอ็ด plus พี เอช สอง ฆ่าเชื้อโรคได้นะครับผมกราบเรียนเชื้อโรคในดินเนี่ยนะครับนะหรือมาจากทางนงทางน้ำเนี่ยนะครับเจอสารปรับปรุงดินของ ที พี ไอ เนี่ยมันจอดและเราก็เอาอยู่แต่ขอให้ใช้ให้ครบพืชห้า สัตว์บกสี่ประมงสามพืชห้าคือสารปรับปรุงดินนะครับนะจะเป็น พี เอช สิบเอ็ด plus พี เอช สิบสอง หรือโดโลไมต์ห้าร้อยก็แล้วแต่อยู่ในกลุ่มนี้นะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ปุ๋ยเม็ดถ้ำค้างคาวหรือปุ๋ยผงถ้ำค้างคาวเนี่ยเป็นกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามก็คือปุ๋ยเขียวทางดินกลุ่มที่สี่ปุ๋ยม่วงทางใบและห้าก็คือน้ำส้มควันไม้อย่างนี้จะทำให้ท่านลดต้นทุนการผลิตได้ หากแม้ท่านไม่สามารถที่จะลดการ การปลูกข้าวได้ ลดการปลูกข้าวได้ก็ยิ่งดีแต่ถ้าลดไม่ได้ท่านต้องลดต้นทุนการปลูกข้าวเพราะตอนนี้ต้นทุนการปลูกข้าวเขาเรียกว่าน้ำเนี่ยมันมันท่วมปากไปจนถึงจมูกแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าท่านปลูกข้าวไร่หนึ่งเนี่ยกำไรเหลือไม่กี่ไม่กี่ร้อยบอกไม่กี่พันก็ไม่ได้ตอนนี้มันต้องรู้ว่าระดับหลักร้อยแล้วนะ ให้ผลิตภัณฑ์ของ ที พี ไอ เป็นทางออกทางรอดทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรนะครับเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าพาไปที่อิหร่านต่อเนื่องจากเมื่อวานที่บอกว่าน้ำจืดมันหายไปจากโลกนี้แต่ละปีมีพื้นที่มากกว่าประเทศไทยอีก คราวนี้ไปเจาะที่ประเทศอิหร่านเลยครับ